ฟังด่วนญี่ปุ่นชี้สุภโชคซัปโปโรแพ้ไม่ได้เกมเยือนจ่าฝูงเจลีกด้านเอกนิษฐ์ทำงานหนักรอโอกาสขณะที่ช้างศึก U20 ประกาศรายชื่อลุยเอเชียบุรีรัมย์มาครบเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของฟุตบอลเจลีกกันหน่อยโหน่าสนใจนะครับโดยเฉพาะนักเตะไทยไปอัปเดตเรื่องราวของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับต้นสังกัดของเจ้าเช็คสุภโชคสารชาตินะครับคุณผู้ชมตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงดิ้นรนหนีการตกชั้นนะครับผ่านการแข่งขันฟุตบอลเจลีกไปเนี่ย30 เกมเก็บมาได้25 คะแนน ตอนนี้เหลืออีก8 เกมที่เหลือตามหลังโชนันเบลมาเล่ทีมอันดับสุดท้ายที่รอดตกชั้นอยู่ถึง7 คะแนนด้วยกันถ้าเราพูดต้องยอมแล้วว่าโอกาสที่ซัปโปโรจะรอดตกชั้นเนี่ย ตอนนี้โคตรยากเพราะเกมล่าสุดดันไปแพ้โตเกียวเวอร์ดี้คาบ้านตัวเองและที่สำคัญนัดต่อไปครับคุณผู้ชมคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะไปเยือนมาชิดะเซเวียทีมที่อยู่ในโซนลุ้นแชมป์เจลีกอยู่อันดับ1ของตารางคะแนนแข่งขันในวันเสาร์ที่ 21 กันยายนนี้ เป็นนัดสำคัญ คือพูดง่ายๆว่าตอนนี้ซัปโปโร จะแพ้ไม่ได้แล้วนะครับ เกมเยือนแบบนี้ถ้าเกิดอยากจะต่อลมหายใจเนี่ย ต้องเก็บให้ได้สัก1คะแนนหรือต้องมองถึง3แพ้ไม่ได้เด็ดขาด คือสถานการณ์ของซัปโปโรตอนนี้ผมพูดง่ายๆถ้าเกิด3เกมหลังจากนี้ของคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ พวกเขาเนี่ย แพ้รวดทั้ง3นัดเนี่ย และสมมุติโชนันเบลมาเล่ชนะรวด3นัด ซัปโปโรจะตกชั้นทันทีครับคุณผู้ชม โอ้โหเอาสิครับ งานหนักครับตอนนี้สำหรับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ ซึ่งสัปดาห์นี้มันชี้วัดว่าโอกาสอยู่รอดหรือโอกาสไปมันมีสูงมากน้อยแค่ไหน คือ เกมที่ซัปโปโรเจอเซเวียเนี่ย มันเป็นเกมที่ยากมากๆนะเพราะเซเวียเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ไฟแรงที่ลุ้นแชมป์เจลีกและเขาเล่นในบ้านแข็งแกร่ง แต่ถ้าเกิดมองในภาพรวมเนี่ยช่วงหลังซัปโปโรก็ดีขึ้นเซเวียก็แลดู drop ลงแต่คุณภาพของเซเวียตอนนี้ดีกว่าซัปโปโรเยอะ และสำคัญคือถ้าสมมุติว่าเกมนี้ซัปโปโรเกิดไปพลิกล็อกชนะมาชิดะเซเวียได้เนี่ย กำลังใจมาเพราะทีมที่อยู่ในโซน ลุ้นหนีตกชั้นด้วยกันเนี่ยอย่างโชนันเบลมาเล่ เขาเจอโปรแกรมค่อนข้างหนักเจอกับเซเรโซโอซาก้า เช่นเดียวกับคาชิวะเรโซเจอกับคาชิมะแอตเลอร์ โดยเฉพาะโชนัน3เกมต่อจากนี้พวกเขาเจองานหนักเซเรโซคาชิมะและโตเกียวเวอร์ดี้รออยู่ ลุ้นนะแต่ก็เหนื่อยนะ ไปดูสภาพจิตใจของเจ้าเช็คสุภโชคหน่อยสุภโชคเนี่ยให้สัมภาษณ์ ผ่านทางสื่อญี่ปุ่น ก็ไปถามว่าเกมเจอเซเวียเป็นไงบ้างเซเวียเป็นจ่าฝูงเนี่ย เจ้าเช็คก็บอกเลยว่าอย่างที่เรารู้เซเวียนำเป็นจ่าฝูงมันไม่ง่ายแน่นอนอีกอย่างซัปโปโรต้องไปเล่นเป็นทีมเยือนด้วย ซึ่งเกมในบ้านของเซเวียค่อนข้างแข็งแกร่งแต่อย่างไรสถานการณ์ของซัปโปโรและตัวเขาเองเลือกไม่ได้ต้องพยายามลงใจบุกเก็บแต้มออกมาให้ได้ รอดูและเกมนี้คาดว่าเช็คก็จะเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเกมที่แล้วฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีใช่ แต่เกมนี้เช็คได้ลงน่าจะดีขึ้นกว่านัดที่เจอกับโตเกียวเวอร์ดี้ก็ลุ้นกันนะครับแพ้ไม่ได้ ถ้าแพ้โอกาสไปสูงเลย สุภโชครอหาทีมใหม่ได้เลย นะติดตาม ส่วนตัวก็ให้กำลังใจเจ้าเช็คสุภโชคนะเพราะยังอยากเห็นซัปโปโรอยู่รอดปลอดภัยในเจลีกอยู่แต่มันก็ยากแหละแต่ฟุตบอลมันยังเหลืออีก8เกมมันยังคาดหวังไว้ได้ก็ต้องสู้กันต่อไป รอดูแล้วกันนะครับว่าซัปโปโรจะเป็นยังไงเกมเจอเซเวียคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามากันได้เป็นเกมใหญ่ที่น่าดูถ่ายทอดสดนะครับผ่านทาง AIS Play บนช่องสยามสปอร์ตรวมไปถึง YouTube สยามสปอร์ตในเกมนี้ในรายการ J-League Uncut มีถ่ายทอดสดให้ดูด้วยติดตามรับชมกันลุ้นกัน ก็หวังว่าสุภโชคจะช่วยซัปโปโรได้นะยิงประตูสักหน่อยแอสซิสต์สักหน่อยแล้วกันเพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นอยู่รอดปลอดภัยถึงแม้มันจะยากแต่มันมีโอกาสก็ต้องสู้ครับสำหรับซัปโปโรแล้วก็เจ้าเช็คเดี๋ยวรอดูแท็กติกของมิชาในเกมนี้นักเตะซัปโปโรจะฟอร์มเข้าฝักหรือเปล่าถ้าฟอร์มเข้าฝักก็มีโอกาสแต่ถ้าเกิดยังเล่นนัดเหมือนโตเกียวเวอร์ดี้ผมบอกเลยแพ้ ถ้าเล่นเหมือนนัดเจอโตเกียวเวอร์ดี้นะยังไงซัปโปโรก็โดนเกมนี้ซัปโปโรคือต้องโคตร top form จริงๆถึงจะมี3แต้มก็รอดูแล้วกันนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงอุระวะเรดเดมอนแล้วก็เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญากันหน่อย ในสุดสัปดาห์นี้นะครับ อุระวะเรดภายใต้การคุมทัพของมาเซียสกอซ่าเนี่ย จะมีคิวเปิดบ้านรับมือ FC โตเกียวนะครับอุระวะปีนี้เล่นเพื่อสุขภาพนะไม่ได้ลุ้นอะไรแล้ว ก็ลุ้นเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาให้กลับมามีชื่อแล้วกันเพราะ บุ๊กเนี่ยไม่ลงสนามให้กับอุระวะมา6เกมติดต่อกันครับคุณผู้ชมไม่มีชื่อเลย เกมนี้จากรายงานการฝึกซ้อมเนี่ยเขาบอกว่าการฝึกซ้อมของเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ยเจ้าตัวทำงานหนัก มากๆยังคงมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็มีรายงานว่าสกอซ่าประทับใจฟอร์มของเจ้าบุ๊กเหมือนกันในการฝึกซ้อมแต่ส่วนตัวในมุมมองผมนะยากกว่าตอนนี้คือต้องรอลุ้นในพวกตัวหลักๆเจ็บ พวก มาเอดะมัตสึโอะและยิ่งมีเกงกิฮานางูจิมาอีกหนึ่งคนเนี่ย โอ้โห คือต้องทำงานหนักอย่างต่อเนื่องจริงๆต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดอ่ะเพราะตัวอุระวะแต่ละคนที่ แย่งตำแหน่งกันอยู่มันแน่นจริงๆคุณผู้ชม ไม่ใช่แค่บุ๊กไม่มีชื่อนะโซยะนากาจิมะยังไม่มีชื่อเลยเบอร์10ของอุระวะ แข่งแย่งตำแหน่งสนุกก็บุ๊กเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เยอะที่สุดทำให้เต็มที่นะครับไม่มีอะไรจะเสียและเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็พร้อม support ในตัวของเจ้าบุ๊กเต็มที่ ถ้าได้รับโอกาสกลับมามีชื่อได้ลงสนามเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรแต่ตอนนี้ก็เป็นกำไรและกับการอยู่กับทีมอุระวะซ้อมอย่างเข้มข้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้ได้เยอะ เพื่อที่จะได้อยู่เจลีกต่อในฤดูกาลหน้าอาจจะไปอยู่กับทีมอื่นอาจจะไม่ใช่อุระวะเพราะว่าอุระวะ ตัวมันมีเยอะจริงๆก็รอดูสถานการณ์ มัน ยังพูดไม่ได้เต็มปากหรอกว่าจะไปต่อหรือไม่ได้ไปต่อ ก็ยังเหลืออีก8นัดให้ได้ลุ้นแล้วอุระวะยังเหลืออีกหลายนัดให้ลุ้นนะก็ติดตามรับชมกันนะครับส่งกำลังใจให้เอกนิษฐ์ปัญญากันเยอะๆนะครับน้องยังคงทำงานหนักอย่างเต็มที่อย่างต่อเนื่องเพื่อความฝันที่จะได้เป็นกำลังหลักได้ลุยเจลีกยาวๆก็เชียร์กันให้กำลังใจกันนะครับเจอกับ โตเกียว FC โตเกียวนะ วันเสาร์ที่ 21 กันยายนเวลา 5 โมงเย็นรอดูนะจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 20 ปีกันหน่อยเดี๋ยวจะมีโปรแกรมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะครับโดยจะแข่งขันระหว่างวันที่ 25 ถึง 29 กันยายนที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมนะครับล่าสุดเนี่ยเอเมอร์สันเปเรล่าเฮดโค้ชทีมชาติไทย U20 ได้ประกาศ 23 นักฟุตบอลทีมชาติไทยชุด U20 ในการลุยชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าบุรีรัมย์มากันครบเกือบทั้งทีมนะครับ ประตูเนี่ยบุรีรัมย์หมดเลยนะมีกิติพงษ์บุญมากอานัสสำราญแล้วก็ประพจน์จงเจริญกองหลังเนี่ย โอ้โหจากบุรีรัมย์หมดเลยคือพิคเนตปิยวัฒน์ธีรพลภควัฒน์สิงหา เจษพัฒน์แล้วก็สุพนัท ขณะที่ตรงกลางเนี่ยมีจากทีมอื่นคือ3คนมีพงศกรสังคโสภาจากราชบุรีลพิพัฒน์จากสุพรรณแล้วก็ศิรดนัยจากอัสสัมชัญนอกนั้นเนี่ยเป็นบุรีรัมย์หมดเลยนะดุษฎีรัฐภูมิธนกรจิรพงศ์ปริพันธ์แล้วก็ธนกฤษโชติเมืองปัก ขณะที่กองหน้าเนี่ยจากบุรีรัมย์3คนคือณัฐกรชโนไทยเค แลนแล้วก็อีกหนึ่งคนคือธนวุฒิโพชัยจากหนองบัวรอดูนะก็อย่างที่บอกว่าบุรีรัมย์เป็นคนดูแลเขาก็ต้องใช้เด็กบุรีรัมย์เป็นหลักแหละก็รอดูนี่คือทัวร์นาเมนต์ที่ชี้วัดเลยว่าไอแนวทางที่ทำกันอยู่มันถูกหรือเปล่ามันไปได้หรือเปล่าเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้ผ่านเข้าสู่รอบชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายเนี่ยโดนยับแน่แต่ถ้าผ่านก็ถือว่าเอาตัวรอดไปได้ ไม่ง่ายนะครับเจอกับอิรักฟิลิปปินส์แล้วก็บรูไน โดยเกมแรกจะเจอกับฟิลิปปินส์ 25 กันยายน นัดที่ 2 27 กันยายนเจอกับบรูไน แล้วก็ปิดท้ายเจอกับอิรัก 29 กันยายน เชียร์กันดูว่าช้างศึกชุด U20 ของเราจะไปชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้หรือไม่ ส่วนตัวอยากให้ไปนะ เพราะโหมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่เราต้องไปให้ได้บ่อยสำหรับชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายนะครับ เอาคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อน สวัสดีครับ